ท่านอารมณ์ดีออกมานั่งบนเก้าอี้ท่านก็ให้เราฟัง ท่านก็บอกว่ามึงดีร้อยดีพันดีแล้วนะมึงมาปฏิบัติกูเนี่ย มึงปฏิบัติต้นธาตุเลย มึงไปปฏิบัติพระอื่นทักสิบองค์ไม่เท่ามาปฏิบัติกูองค์นึงหรอก ท่านก็เลยคุยให้ฟังทีนี้ก็มี หนอมนะ นั่งอยู่นั่นแหละท่านก็เลยถามแม่หนอมแม่หนอม ลองลองลองขึ้นไปดูที่ลองไปถาม เทวดาดูที่ว่าไอ้พวกที่มันมาปฏิบัติเนี่ยมันจะไปที่ไหน ชีหนอมก็นั่งไปพักหนึ่ง พอได้สักพักหนึ่งชีหนอมก็ขึ้นสวรรค์ กลับลงมาก็พอชีหนอมนั่นขึ้นมาก็บอกว่าเจ้าคุณพ่อฉันมาแล้วกลับแล้ว งานไปที่ไหนรู้ไหม โน่นนะขึ้นไปอยู่บนสวรรค์แน่เจ้าคุณพ่อ ชีหนอมตอบกับท่านว่างั้นนะฮะ ท่านก็เลยบอกว่านั่นไงกูว่าเลยไงว่ามึงปฏิบัติต้นธาตุ ขึ้นสวรรค์แน่ เวลาชีหนอมเขากลับมาเขาก็บอกว่าเขามาแล้ว แล้วหลวงพ่อก็ถามว่าไง ไปถึงไหน นี่แหละที่ปฏิบัติหลวงพ่อเนี่ยต้องขึ้นสวรรค์ครับ ชีหนอมเขาว่างานต้องขึ้นขึ้นขึ้นสวรรค์เจ้าค่ะ เดี๋ยวหลวงพ่อก็เลยบอกว่านั่นไงแล้วกูว่าเลยไง กูมึงปฏิบัติต้นธาตุเนี่ยถึงยังไงมึงก็ต้องขึ้นได้ขึ้นสวรรค์ท่านว่างั้นท่านก็เลยพูดให้ฟัง ว่าเท่าที่ท่าน ประสบการณ์มาเนี่ย เท่าที่ท่านบวชมาตั้งแต่หนุ่มจนแก่เนี่ย ก็ไม่มีสิ่งไหนที่จะมี ศักดิ์สิทธิ์เท่ากับที่เราจะนั่งธรรมกายเนี่ย ท่านเที่ยวค้นคว้าหาเหตุผล จนได้เหตุผลดีท่านก็เลยดำริ นั่งเลยเคร่งจริงๆท่านทำอะไรท่านทำจริงท่านเอาอะไรท่านเอาจริง ท่านทำจริงไม่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะหนักก็เอาจะเบาก็เอาเอาทางนั้นไม่เลือก
ก่อนไปถามอะ
อ้าวท่านพูดเองท่านก็บอกว่าสมบัติชิ้นนี้นะแหมหาคนที่รับมรดกยากเหลือเกินครับ
ครับ
นะฮะ
ครับ
มันเป็นของที่ละเอียดอ่อน ยังมองไม่เห็นเลยว่าใครที่จะรับมรดกได้เนี่ยท่านพูด มรดกชิ้นเนี้ย ที่จะที่ท่านจะตกทอดเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ทีนี้ท่านว่าแล้ว แล้วต่อมาถึงจะมีคนดีเข้ามา ทางสิงห์บุรี คนดีก็ไม่รู้ว่าจะดีในทางไหน แต่ก็ท่านก็บอกว่านั่นแหละคนนั้นแหละเขาดี เรียกว่าเขามีวิชาธรรมกายเนี่ยเด่นมาก
อ๋อ
ก็ถ้าที่ท่านบอกว่าคนคนดีนะเขามาเกิดแล้ว ทางสิงห์บุรีนี่แหละคนคนนี้แหละเขาจะแผ่ไอ้ วิชาธรรมกายเนี่ย ไปได้ทั่วโลกเลย มีคนมาถามท่านท่านก็เล่าให้ฟังอย่างเดียวเขาบอกว่าบุญบารมีของเขามาก ที่มาเนี่ยที่เขาจะมาที่เขาเกิดมาใหม่เนี่ย มากบุญบารมีอ่ะท่านจะเขาจะแผ่ไอ้ วิชาธรรมกายเนี่ยไปได้ทุกอโลกเลยครับ จะขยายไปให้รอบโลกเลย บุญบารมี